ครับ สวัสดีครับ ผมอานุภาพอารีนะครับ อดีตผู้เข้ารับการฝึกที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบเก้า เชียงใหม่ รุ่นที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับผม หลังจากจบการฝึก ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วเนี่ย ผมได้ไปฝึกงานตามปกติเนี่ย ตามคอร์สไลฟ์ฝึก สอง เดือน แต่ตัวผมเนี่ยคิดว่ามันไม่พอ ก็เลยไปฝึกงานกับเชฟมิชลินสตาร์ เพิ่มอีก หก เดือน โดยไปขอเป็นลูกศิษย์เขาเพื่อเอามาพัฒนาฝีมือ พัฒนาความรู้เพื่อเอามาเปิด เปิดกิจการของตัวเองครับผม ก่อนหน้านี้ผมใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ สิบ กว่าปี ทำธุรกิจค้าขายส่วนตัว ประกอบอาชีพอิสระนะฮะ ก่อนที่จะแล้วก็หลังจาก สิบ กว่าปีแล้วก็ผมตัดสินใจกลับมาตั้งรกรากที่เมืองไทย มา แต่งงานแล้วก็มีลูก แล้วก็ เล็งเห็นว่าธุรกิจอาหารเนี่ย เป็นสิ่งที่เราชอบ เราสนุกกับมัน เราก็เลย สมัครเพื่อที่จะเข้าไปรับการฝึกอบรมที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ความมีเราพอมีความรู้ความสามารถด้านอาหารพอละ เราก็เอามาความรู้ที่ได้เรียนเนี่ยมาเปิดร้านอาหาร เปิดร้านอาบาคิทเช่น คอนเซปต์ของร้านอาหารคือเป็นอาหารทานข้าวบ้าน กินกันง่ายๆ สบายๆ มีอาหารไทยโบราณออกมาให้กินเรื่อยๆ มีการคุยกับลูกค้าแนะนำว่าอาหารจานนี้ชื่ออะไรวิธีทำยังไง อธิบายลูกค้าฟัง กินกันสนุกๆแบบทานกินกันในบ้านนะฮะ ครับ หลังจาก เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทั้ง การเรียนทั้งการฝึกงาน ก็มาเปิดร้านอาหารอาบาคิทเช่น เปิดขึ้นมาแล้วก็ได้ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สอง ปีกว่าละ หลังจากผ่านพ้นวิกฤตโควิด เราก็มองเล็งเห็นโอกาส แล้วก็ขยายสาขาไปเปิดที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ชื่อในแนวตรงนั้นจะเป็นคอนเซปต์อาหาร ฟิวชั่นระหว่างญี่ปุ่น อินเดียไทย ครับผม เพื่อรองรับกับตลาดที่ว่านักศึกษา ทั่วๆไปบุคลากรทั่วไปของมหาวิทยาลัยได้ ได้ชิมอาหารของเราฮะ จาก วันนั้นถึงวันนี้เนี่ยเป็นเวลาสามปีกว่าแล้วจบมาจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานต้องขอบคุณอาจารย์ทั้งครูมดครูแอนแล้วก็ครูหลายๆท่านที่คอยอบรมผมเนาะ ช่วยให้ผมมีความรู้ลึกถึงแก่นแท้ของอาหารไทย ได้สอนผมเทคนิคการทำอาหารหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยแท้อาหารฟิวชั่น แล้วก็แนะนำเทคนิคหลายๆอย่างไม่ว่าจะเรียนจบไปแล้วกลับไป ที่สถาบันครูก็ยังมีน้ำใจคอยสอนให้ตลอดเวลาแล้ว inbox มาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบขอบคุณจริงๆครับผม